คนหนึ่งเนี่ยค่ะที่ปล่อยภาพออกมาเนี่ยถึงบ้านกันเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเราลองดูตอนนี้นะคะไม่มีละคร
ค่ะ
รวมไปถึงไม่มีอีเวนต์ไม่มีโฆษณาให้เราเนี่ยได้เห็นเลย
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีสัญญากับทางช่อง 3 แล้วนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าอยากกลับไปเรียนก่อนแล้วก็อยากเรียนให้จบทีเดียวคือพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำงาน
อืม
ในวงการบันเทิง
วงการค่ะ
หรือว่าจะไปทำงานที่ตัวเองรักอีกหรือเปล่า ส่วนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ไม่ต่อกับสัญญากับช่อง3เนี่ยนะคะเพราะว่าทางช่องเนี่ยไม่ได้ป้อนละครหรือว่าป้อนงานให้เลยอันนี้จริงไหมเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยคือสาวมารีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ลาออกจากวงการเนี่ยคืออยากควบคุมชีวิตตัวเองเพราะว่าการที่เป็นดาราเนี่ยคนนู้นคนนี้ก็มาสั่งให้ทำแบบนู้นให้ทำแบบนี้
อืม ค่ะ ใช่อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะคิดเองเออเองอยากจะทำอะไรเองก็เลยเลือกที่จะออกจากวงการนั่นเองค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ส่วนมันมีข่าวออกมาว่าที่ผู้ใหญ่ไม่ป้อนละครให้เนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาเข้าฉากตอนเล่นละครเนี่ยไม่เคยทำการบ้านเลยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเนี่ยคิดยังไงนะคะอันนี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันอย่างข่าวเนี่ยก็ทำให้รู้สึกแย่นิดนึงนั่นเองค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกดดัน
อืม ค่ะ
หรือว่าเสียความรู้สึก เพราะว่าสิ่งที่เจอกับคนในวงการจริงๆเนี่ยมันคือการใช้ชีวิตลักษณะสังคมที่เหมือนกับประมาณว่า
อืม หลอก
หลอกกันใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรประมาณนี้ค่ะและอีกอย่างเนี่ยเขาก็อายุยังน้อยด้วยยังอยากที่จะเรียนให้จบ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากทำงานอย่างอื่นด้วย คืออยากมีเวลาส่วนตัว เพราะว่าการเป็นดาราเนี่ยเขาบอกว่า
เวลาส่วนตัวมันหายไปใช
แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลย่ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนข่าวว่าโดนดองละครเนี่ยเธอบอกว่าเพิ่งได้ยินครั้งแรก
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ทราบจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ให้คำตอบอะไรไม่ได้เลย
อืม
แต่ก็มีละครเรื่องกุหลาบซ่อนกลิ่นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่ถ่ายเสร็จไปสักพักแล้วด้วยแต่ว่า
แล้วก็เตรียมจะ on air ด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วเขาบอกว่า
อืมนะ
มีปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวด้วยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือไม่ได้ดูแลกันเนี่ยนานแล้ว เป็นเพราะว่า เรียกได้ว่ามุมมองเนี่ยมุมมองไม่ตรงกันเลยเขาก็เลยมีการเปลี่ยนผู้จัดการไป แต่ว่าไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของน้องบารินเบอร์เนอร์นะคะถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่แรกนะคะหลังจากที่น้องเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องก็มีข่าวภาพหลุดละลายต่อหลายข่าวนะคะที่ออกมานะว่าจะเป็นภาพหลุดสูบบุหรี่ภาพของแก้มทอมในผับแห่งหนึ่งหรือแม้แต่ภาพที่ตามไปราวีคนที่ปล่อยข่าวเธอนะคะรวมไปถึงข่าวนะที่บอกว่าเวลาเธอเข้ากองเนี่ยเธอไม่ค่อยทำการบ้านไปเลยทำให้ผู้จัดหลายๆท่านนะคะเกิดอาการไม่พอใจแล้วก็ไม่จ้างงานเธออันนี้น้องก็ออกมาเคลียร์ทุกอย่างแล้วจริงๆแล้วที่น้องจะลาวงการเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องอยากจะไปเรียนหนังสือก็เท่านั้นเอง
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ว่าเขาเรียกว่าเว้นวรรคเรื่องของการแสดงไว้ไปเอาดีด้านการเรียนสู่อนาคตเนี่ยเบอร์ลินบอกน้องบอกว่านะคะมารีนบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าอยากจะทำงานนะคะในอาชีพที่ตัวเองรักจากการเรียนก่อนคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรียนด้านไหนมาก็อยากทำด้านนั้นส่วนเรื่องของการวงการบันเทิงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะคะ
มารีค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวเลยค่ะสำหรับนะคะเขาเรียกว่าหล่อขั้นเทพของเราค่ะหนุ่มโดมปกรณ์ลำค่ะเขาหลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจนะกับสาวเมทัลสุขขาวหรือนักร้องในสังกัดนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่านะคะก็ต้านกระแสกันมาตลอดเวลานะคะกับนะคะเขาเรียกว่าการกินเด็กในสังกัดตัวเองนะคะหรือแม้แต่การกินเด็กนะคะสไตล์พี่โดมของเรามาวันนี้ค่ะทางเว็บไซต์รักดารานะคะเขาก็เลยพาดหัวแบบนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นความรักสุขงอมหรือเปล่านะคะพี่โดมเราก็เลยต้องบอกว่า
ค่ะ ใช่
โดมขอโต้นะคะควงเมทัลดูฤกษ์แต่งรับแม่แซวนะคะอยากอุ้มหลานแล้วอันนี้นะไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะคะเขาบอกว่าความรักกับนักร้องสาวรุ่นน้องสังกัดเดียวกันเมทัลสุขขาวกำลังไปได้สวยนะคะจนมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าหนุ่มโดมปกรณ์ลำนะคะควงแฟนสาวนะคะดูฤกษ์แต่งงานแล้วนะคะงานนี้มีโอกาสได้เจอพี่โดมนะคะก็เลยต้องถามเลยว่าจริงเท็จแค่ไหนคะพี่โดมบอกแบบนี้เลยครับว่ายังไม่ได้ดูฤกษ์อะไรทั้งนั้นเลยครับสองครอบครัวเนี่ยมีนัดทานข้าวอะไรกันบ้างไหมพี่โดมก็บอกว่าธรรมดาครับคุณแม่ผมและคุณแม่น้องเนี่ยรู้ข่าวก็ถามตลอดเรื่องข่าวดีเนี่ยยอมรับครับว่ายังไม่มีการพูดถึงขนาดนั้นแต่ก็มีบ้างคุณแม่ก็แซวมากกว่าเอาจริงเหรอพี่โดมอะไรอย่างนี้ส่วนตัวผมเนี่ยพร้อมแล้วนะอายุก็เยอะแล้ว
เออ ค่ะ
หน้าที่การงานก็โอเคแล้วรออีก
เออ
2-3 ปีสร้างฐานะให้มั่นคงกว่านี้อีกสักหน่อยถ้าน้องเขารอไหว
ค่ะ
นะส่วนคุณแม่ก็มีแซวเพราะว่าอยากจะอุ้มหลานเนี่ยอันนี้จริงไหมพี่โดมบอกว่าคุณแม่ผมจะมีฟอร์มจัดมาก <laughs> นึกว่าไม่แต่งแล้วแต่ทีเล่นทีจริงแต่เอาเข้าจริงๆเขาก็อยากนั่นแหละนะ
ค่ะ
ถามต่ออีกว่ากดดันไหมที่คุณแม่นะคะ ขอขนาดนี้ พี่โดมบอกแบบนี้นะคะว่าก็นิดนึงคุณแม่เนี่ยได้ไม่ได้ขอหรอกแต่ท่านก็อยากจะเห็นนะให้เราเนี่ยมีความสุขแบบจริงจังเราเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะมีโดมกับแม่แล้วก็มีญาติไม่กี่คนถ้าแต่งงานได้มารวมตัวกันก็คงจะดีเฮ้ยอันนี้มันเป็นการพูดเปรยๆกับฝ่ายสาวหรือเปล่า
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ
นะ นะถามต่ออีกว่าคุณพ่อหลังแซวว่าที่เมทัลคุมดาวร่าเนี่ยเพราะว่านิสัยห้าวๆดุๆเหมือนผู้ชายเนี่ยอันนี้จริงไหมนะคะ
ค่ะ
ก็พี่โดมก็บอกแบบนี้ว่าไม่ต้องคุมหรอกครับมันอยู่ที่เราว่าอยู่กับใครแล้วสบายใจมากกว่านะผมว่าผู้ชายทุกคนอยู่กับใครแล้วรู้สึกสบายใจก็อยากจะอยู่กับคนนั้นน้องเป็นคนที่ง่ายๆเป็นธรรมชาติเขาดูตรงไปตรงมา
อื ม ค่ะ อืม
รู้สึกเมทัลจะมาแรงนะ
ใช่
ถามต่ออีกค่ะว่าคุณพ่อหลังบอกสอนวิธีปราบหนุ่มเจ้าชู้ให้เมทัลแล้วพี่โดมว่าอย่างไรบ้างพี่โดมบอกว่าอันนี้จริงเหรอครับคุณพ่อพูดอย่างนั้นเลยเหรอไม่รู้เลยคุณพ่ออยู่วงการนี้มานานเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพท่านก็คงรู้แนวผมแล้วว่าผมเป็นคนแบบไหนคงไม่ถึงขนาดที่ว่าเอามาปราบผู้ชายเจ้าชู้หรอกมั้งพี่โดมว่าไม่เอาเจ้าชู้นะ
ค่ะ เออ ใช
เว่ลาเธอรักใครเธอก็รักจริงนะ
คบเป็นคนๆไป
ใช่นะนะถามต่อค่ะเคยถามเมทัลหรือเปล่าว่าคุณพ่อสอนวิธีอะไรมาให้ปราบพี่โดมบ้างพี่โดมบอกว่าเขาน่ารักมากกว่าครับไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องของผมเลยนะช่วยงานผมมาตลอดด้วยวันนี้ยังไปออกกองช่วยผมถ่าย
นะ ค่ะ
MV อีกช่วยสุดๆเลยล่ะครับ
อืม
ปลื้มมาถ้าจะเป็นเมทัลจะคงยิ้มแบบนี่ออกไปเลยนะ
นี่
สุดท้ายค่ะถามอีกเหมือนกันค่ะว่าคุณพ่อหลังสอนวิธีปราบผู้ชายเจ้าชู้แสดงว่าทางนั้นก็อยากได้เราเป็นลูกเขยแล้วละเซ
เออ
พี่โดมบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่กล้าพูดอะไรอย่างนั้นเลยอยากทำให้ดีที่สุดดูแลลูกเขาให้ดี
ค่ะ
อนาคตเป็นอย่างไรเนี่ยค่อยว่ากันก็เรียกืว่าคบหาดูใจกับน้องเมทัลไม่ได้พักใหญ่นะจะปีแล้วนะ
อ ม ค่ะ ใช่แล้ว
สำหรับคู่นี้นะก็อย่างที่บอกไปว่าเข้านอกออกในนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยผู้ใหญ่รับรู้นะคะและที่สำคัญค่ะต้องบอกว่ารักครั้งนี้ดูไม่หวือหวาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาดูเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ว่าเสมอต้นเสมอปลายนะสำหรับพี่โดมของเรานะปกติถ้าย้อนกลับไปผู้หญิงของพี่โดมเนี่ยนะจะหวือหวานะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ หวือหวานหมดมีพงมีภาพให้เราเนี่ยได้เห็นได้อิจฉาต่ลอดแต่สำหรั่บสาวเมทัลเนี่ยไม่ค่อยจะมีภาพหวือหวาใช
ใช ใช เนาะ ไม่ค่อยมีน้อยมากนะคะเอาเป็นว่าก็รอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะได้อุ้มหลานจริงหรือเปล่านะคะอ่ะ
่ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายวันนี้ค่ะกับข่าวของสาวกุ๊บกิ๊บค่ะที่เขาบอกว่าฟุ้งหลังถ่ายเซ็กซี่หนุ่มๆจีบเพียบเลยลั่นขอโสดแบบสวยๆนั่นเองค่ะตั้งแต่เลิกรากับรักครั้งก่อนหรือว่าตั้งแต่เลิกรากับหนุ่มโอมาริโอเมาเลอร์ของเราเนี่ยดูเหมือนว่าสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยจะยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยก็เลยขอประกาศว่าอยู่แบบโสดๆสวยๆยังไม่รีบหาแฟนจ้าส่วนความสัมพันธ์กับหนุ่มจอนจินดาโชติเนี่ยก็แค่เพื่อนเท่านั้นเองค่ะมีโอกาสได้เจอตัวเนี่ยในงานงานหนึ่งเขาก็เลยขออัปเดตสถานะทางหัวใจให้เราเนี่ยได้ฟังเลยค่ะว่าโสดเนี่ยไม่เหงาเลยสวยๆค่ะอยู่เฉยๆค่ะแล้วก็ทำงานนั่นเองแต่ก็ยอมรับว่ามีเพื่อนเนี่ยแนะนำให้รู้จักบ้างแต่ตอนนี้ไม่ต้องแนะนำนะคะตอนนี้ยังรู้สึกอยากสนุกกับตัวเองทำงานหนักมากถ่ายละคร7วันวันหนึ่งเนี่ยวิ่งถ่าย2กองเหนื่อยมากแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยแล้วก็ไม่มีเวลาให้คนอื่นด้วยค่ะแต่ว่าในอินสตาแกรมของสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะสังเกตได้ดูว่าจะมีข้อความหรือว่าภาพเนี่ยที่ดูแล้วเหมือนแบบเฮ้ยรู้สึกเหงาๆอะไรประมาณนี้เธอก็บอกเลยไม่ถึงกับเหงาค่ะแค่โพสต์แล้วก็บรรยายไปตามอารมณ์ของรูปมันเป็นปกติของมนุษย์เราอยู่แบบโสดก็ต้องรู้สึกบ้างรู้สึกเหงาๆบ้างเป็น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เหงา อืม ค่ะ อืม
feel ไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหมสำหรับตอนนี้เนี่ยเขาบอกเป็นเพื่อนๆกันแต่ว่าก็มีมาจีบเรื่อยๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีคนคุยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นตัวเองชิลๆสบายๆในเมื่อมันยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่แต่ว่าถ้าเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เลิกลากับหนุ่มโอมาริโอเมาเลอร์ไปก็ดูเหมือนจะว่าเธอเนื้อหอมจริงๆนะเริ่มที่จะถ่ายแบบเซ็กซี่มากขึ้นนะคะแต่ก็ยอมรับว่าเป็นเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆที่น่ารักสดใสนะอย่างล่าสุดก็ถ่าย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ อืม
In Magazine ไปนะคะก็สดใสน่ารักสไตล์กุ๊บกิ๊บนะส่วนละครก็ติดตามมาได้เห็นเธอบอกว่าเร่งถ่ายอยู่2เรื่องเร็วนี้ได้ดูกันแน่นอนนะส่วนเรื่องหัวใจอย่างที่บอกไปค่ะพักไว้ก่อนกุ๊บกิ๊บบอกว่าขอทำงาน
ค่ะ ถูกต้อง ขออยู่โส
สดๆสวยๆแล้วก็เก็บเงินดีกว่าเนาะเดี๋ยวผู้ชายก็เข้ามาหาเอง
ดๆแบบส วยๆ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้นะต้องขอขอบคุณนะสำหรับเว็บไซต์รักดารานะที่เอื้อเฟื้อข่าวให้เราได้คุยข่าวกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ B1 แล้วก็ซีวีที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะก่อนที่เราจะจากกันค่ะฝากที่อยู่ตามไปรษณียบัตรด้านล่างให้คุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะเว็บไซต์ www.intv.co.th ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ